สวัสดีจ้า เดี๋ยวเราจะพามาหาหอย ที่เกาะลอยกันนะจ๊ะ ไปเลยจ้า เริ่มเดินทางได้ ที่นี่คือเกาะลอยศรีราชานะ เราต้องดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงให้ดีนะคะ วันนี้น่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีของเราแล้วแหละ ที่เราจะได้มาดูในส่วนของ น้ำลงแน่นอน เราจะมาดูกันนะจ๊ะว่าน้ำมันจะลงแค่ไหน หรือจะลงกันกี่โมง ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะทุกคนที่เรามาอยู่ ในที่สุดน้ำก็ลงในเวลา 8 โมงกว่าๆลงเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราทำการเข้าไปหากันเลยดีกว่า ไปกันเลย นี่คนหาเต็มไปหมดอย่างกับมดแดง เริ่มเลย ทำการกดค้นหานะคะ การ ขุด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 ไปนะ ขุดอะไรก็ไม่รู้ แต่เราขุดไปเรื่อยๆนะคะ ขุดไปตามที่เขาพาทำ เขาท้าทำอะไรก็ทำค่ะ ขุดไปค่ะ ขุดไปค่ะ เจอหรือเปล่า เจอหรือเปล่า เจอเศษซากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะจ๊ะ ดู ดูคุณผู้ชม ดูคนซะก่อน คนนี้เยอะสุดๆไปเลย นี่คือผลงานที่ได้นะวันนี้ ขุดค่ะ ขุดช่วยกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ ขุดค่ะ ช้อนก็ไม่ใช้ค่ะ อุปกรณ์ไม่ใช้ มือเลยค่ะ มือ มือค่ะ มือ เราต้องขุด ขุดหา นี่ไง เจอละ ไปจ้า ดูรอบๆกันเลยทีเดียว น้ำลงสุดๆไปเลยนะทุกคน ดูนะ โอ้โห วิวอย่างสวยงามมาก ดูนะคะ แล้วก็ขุดต่อไปจ้า ขุดต่อไปนะ ดูสิ เขาหากันเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูคนเยอะมาก คนเยอะมากนะ เดี๋ยวเรามาหากันต่อดีกว่า เดี๋ยวเรามาหากันต่อ นี่ดูผลงานของเพื่อนๆเราด้วย นี่ เยอะมากค่ะ
ไอ้นี่มัน ไอ้นักมวยที่มันอยู่หน้าวังนี่หว่า มาทำอะไรที่นี่วะ มาขโมยของ
ขุดอีกรอบค่ะหาต่อหาต่อ
ไม่ใช่ไม่ได้จ่า นี่มันไอโกมิน
หาต่อค่ะ
โอรสโกมินแห่งกุสินคร
มาดูค่ะ เนี่ย เราจะขุดตามโขดหินแบบนี้นะทุกคน ขูดขูดดูเดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องขูดลึกมากนะ แต่ว่าค่อนข้างเจ็บมือหน่อย เพราะว่าอยู่ตามโขดหินนะ ก็จะขูดไปเลยค่ะ ขุดแบบนี้นะ ขูด ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะสะกิดออกมาปุ๊บ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เลย หอยตลับมันจะอยู่ตามนี้นะ ก็จะขูดขูดไปอีก นี่ไง นี่ไง เราจะเจอละ จะเจอละ โอเค ไม่ใช่ค่ะ ฝาเปล่า นี่ไง นี่ไง ได้ละ นี่จ้า แบบนี้เลยนะ เราก็ขุดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ใช้แบบนี้ในการขุดไปเรื่อยๆนะ ผลงานที่เราได้รับในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย มาดูกันเยอะแค่ไหน พึม กลับถึงห้องนี่เยอะหรือเปล่า และกับเมนู